ชอบกะเพราแบบนี้จังเลยครับผม แล้วน้ำซุปอุ่นๆพร้อมไข่ดาวนะครับ นี่ไง เนี่ยออนเซ็นหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่กะเพราสุดยอดครับ ไม่มีถั่วฝักยาวไร้สิ่งเจือปนโอ้โหร้านนี้เลยครับบ้านจะแก่โกน มาเที่ยวสุรินทร์นะครับน้าตินจะพาชิม ดูนะครับอ่ะไม่ได้ลงหลายวันแล้วครับ กับกะเพราหมูกรอบ ไม่มีอะไรเลยครับมีแต่กะเพรากับหมูกรอบสุดยอดจริงๆครับตุ้มๆราคา40 บาทอีกแล้วครับ มาพร้อมน้ำซุปร้อนๆ เป็นยังไงครับ นะครับผม กับรายการน้าตินไปนานะครับผม วันนี้ก็พาชิม กะเพราหมูกรอบไข่ดาวเมนูบ้านๆนะครับแต่ดูแล้ว <laughs> สุดยอดครับอ่ะแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมกับรายการน้าตินไปนาครับช่วงน้าตินพาชิมสวัสดีครับ